โอ้ยใครขี่รถวะกูเอ้ย เกียร์ฉีกไปแล้วมั้ง ตรงไหนตรงไหน
ไปเลยเอารถออกเลย
ขับรถขับรถกัน
เราไปแล้วไป
เอางั้นดักดิ
เดี๋ยว
ถ้ามันขับอ่ะ
ไม่ขับมา
มัน ผมเหนื่อย
มันเจอรถเราเหรอไอ้ปัง
ผมจอดก่อนมันยังไม่เจอ
มันแต่มันคว้างระเบิดมันอาจใจเลยนะ
ไม่ตอนนี้คือมันปาระเบิดทำไม
เออมันอาจใจเลย
นี่นะโดด
มันตรง
ผมโดนล่มผมโดนล่มผมโดนล่ม
คุณจ๊อบมีปืนใช่ไหมครับ
มี
พี่ซองโดนไล่อยู่
เดี๋ยวผมหายเดี๋ยวผมเติม
ระเบิดแล้ว
ระเบิดแล้วเหรอ
พี่เห็น
นี่ประเด็นใครยิงใครยิงใครยิง
โอ้ใช้ปืนตลอด
นั่น
ได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ
ตรงนั้น
มันยิงระเบิดมันยิงปืนระเบิด
จอดรถตรงนี้
ตรง
มันยิงปืนระเบิด
ตรงหินหน้ามั้ง
เราจะไหนผมจะรีบขับออกเลย
นี่แถวนี้แหละ
เอาเห็นแล้วข้างหน้า
นั่นมันอยู่ตรงหินนั่นแหละ
ใคร
อาร์ตแต่ว่ามันดักนะอาร์ตแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ขอดึงปืนก่อนมันยิงปืนระเบิดใส่นะอาร์ตหลบก่อน
มันอยู่สาม
มันยิงปืนระเบิดอาร์ตแป๊บนึง
สามแยกวะ
เลยสามแยกมานิดนึง
อาร์ตเห็นแล้วแป๊บนึงมันเล็งอาร์ต มันเล็งอาร์ตนะ
สามแยกอ่ะ
โต๊ะขวาก็มีนะพี่พุ่มเล็ก
อาร์ตขึ้นเลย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  อาร์ตขึ้นเลยอาร์ตขึ้นเลย อาร์ตขึ้นเลย นี่รอให้นี่รอให้อาร์ตขึ้นเลย
ไม่มีปืนผมจะ
เสียงรถระเบิด
ไม่ เจ็บหนึ่งจะตายแล้ว
ไปแล้ว
ไปเลยอาร์ตไปเลยไปเลยไปเลย
ออกขวาไปเลย
นี่เล่นให้ได้ไปเลยไปเลยออกไปเลย นี่เล่นให้ได้อยู่
อะไรไอ้นี่ยืนซุ่มแต่ปืนไม่มีแม็กไม่มีที่อะไรเลย
ใครยิงสไนบนเขา
มันยิงเอานี่ยิงไม่โดนทั้งเม็ดเลยอ่ะ
โอ้ไม่มีปืนแล้วมันดึงมาแล้ว
ผมช่วยไม่ได้โน้ยผมก็จะ
มีปืนสำรองไหมผมป่ะ
ไม่มี
ได้เห็นชื่อนี่เดินมาหาเลย
มันอยู่หลังหินน่ะคุณโน่ยิงได้นะ
จัดให้เดี๋ยวจัดให้
คุณจ๊อบทิ้งปืนมาได้ป่ะแต่ผมโดดไป
ได้งั้นผมทิ้ง
ไว้
เสาไฟฟ้าฝั่งนี้นะ
โอเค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 
ตรงไหน
รถซีโฟไปแอบไปไกลก่อนแล้วอาร์ต แค่นั้นแหละจบเลย ก่อนเสาไฟบ้านเก่าเรามึงจำได้ป่ะ สามแยก
โดนยิงแตกแล้ว
คุณจ๊อบเล่นฝั่งนี้ไม่ได้เลยเล่นฝั่งนี้ไม่ได้
อยู่ตรงคุณโอ้ยใช่ไหม
ทิ้งไว้ นะ
คุณจ๊อบต้องอ้อมคุณจ๊อบอ้อมขวาไปไกล เยอะมากไม่งั้นก็อ้อมไปรถมันเลย
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
สองตัวมีพุ่มเล็กตัวปลาระเบิดตัว
ตายตายกูมีรอหารูตายตรงหน้าคุณโอ้ยบาเลต
ถ้าพี่จองมันคงไม่ได้ปลาแน่เมื่อกี้ผมก็โดนไอ้เหี้ยตัวนั้นแหละ
มันยิง
แล้วบนหิน
กูจับเล่นไม่ได้
บอลหินละตัวหนึ่งพี่
ไปเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บ
เจ็บหนักหัวเกิด
บนมันนอนอยู่น่ะ <laughs> นอนเล็งกูจ๊อบมันไม่ยิงสไนอะไรน
ตัวอยู่ตรงคุณโอ้ยใช่ไหม
ดีๆ มันมีตัวซ้อนบนเขาขึ้นไปอีก
ว่าไง
มันจะยิงปืนใส่คุณจ๊อบอย่าเล่นตรงนี้ไม่ได้
เอาเหี้ย
มันจะยิงปืนระเบิดใส่คุณจ๊อบ
เมาระเบิดผมเมาระเบิด
ต้อง มันจะมีตัวขึ้นเขาไปอีกนั่นแหละรับพินเข้าหลังพอดี
ไม่เห็นแล้วดิ
มี
คุณโอ้ยโดดร่มบนหัว
สวยไอ้ตัวนึง
เหี้ยอย่างโง่
อีก